กึ่งยิงกึ่งผ่านหรือเปล่าครับลูกไหนจะมาสูตรไหน อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวก็โดน ยิงทันที สลัดตูดไปครับ สกัดออกไปโดยเจมส์ สีเหลืองนะบอลเตะบอลเตะมาหน้าประตูอ้าวสีเขียวทำออก เจมเจมเจมดูยิงทันทีโอ้โห จังหวะสองยิงเลยครับลูกนี้ เราจะมาดูการยิงที่มุมธงนะครับ ยิงหนึ่งยิงหนึ่งผ่านมาแล้วผู้รักษาประตูล้มลุกคลุกคลาน ผู้รักษาประตูเล่นเร็วครับเล่นเร็วเลยนี่นันนินพักอกแฮนมือ แฮนมือแฮนมือ เอาเอาโอ้โห ปั๊มบอลกันอยู่ สีเหลืองพอสพอสเห็นเพื่อนอยู่หน้าประตูวัดดวลกันเลยครับตรงนี้ขาสั้นไปหน่อย หมายว่าจะส่งให้ปิย่านะครับ ตอนนี้โค้ชก็ นั่งตัวร้อนนะครับตอนนี้เจไล่มาแล้วหนึ่งต่อสองแล้วครับตอนนี้ ส่งครับ ส่งที่เส้นข้างครับ มองไม่เห็นสงสัยไม่โดนจุดไม่ตรงจุดหรือบอลไม่นิ่งนะครับ มามองเซ็ตพักบอลไม่หน้าอกไปครับพอสพอสพอสได้บอล แต่ไม่ผ่านนั่นเองนะครับพอสได้บอลหน้าประตูโอ้โหตรงนี้ออกไป ยิ้มเลยครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีเศษๆครับ เหลืองนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง คืนมาสั้นๆครับคืนมาบอสคืนหลังอ่าไม่รู้ใจกันนะครับเรียกว่ามีผู้เล่นอยู่ อาร์ตี้ตี้และบอลส่งให้มอนมอนเตะคืนไหมอาร์ตี้อาร์ตี้ไกลเส้นไป นานินนานินนานินได้บอลนะครับอ่าคืนมาหน้าประตูยิงจิ้มขึ้นไปเกือบครับลูกนี้โอ้โห ถูกปฏิเสธโดยสีเหลืองนะครับ อ่ามอนมอนได้บอลคิดอะไรไม่ออกเอาดาบสองอ่างัดขึ้นมาครับ นานินได้บอลเขาจะมีนี่หลบแตะหลบสวยออกครับตรงนี้ฟาวสกิดนิดนึงครับอ่าจับไม้จับมือนี่คือสปิริตของนักกีฬานะครับ ตั้งกำแพงครับตั้งกำแพง ตอนนี้ผู้รักษาประตูสั่งให้ปิดมุมให้หมดเลยอย่าให้มีช่องนะครับเดี๋ยวจะได้กินของหวานนะครับลอดช่องสิงคโปร์ มอน มอนเอาโหลูกนี้ก็หวานเจี๊ยบสำหรับผู้รักษาประตู ภาคภูมิบอกว่าลูกนี้สบายใจเฉิบขึ้นมาลูกนี้ครับ คืนมาคืนมาเล่นสั้นๆนักรบเคอร์บี้ส่งมาไล่มาครับตรงนี้ตรงกลางประตูนี่นี่นี่พลิกแล้วโอ้โหหลอกหลอกได้ไหม ออกมาไอ้งัดอีกทีหนึ่งเอ้าหน้าประตูคุกคิกกัน สีเหลืองจะได้เปิดนะครับ ผืนหลังมาให้พอพอยิงมาหน้าประตู อ่า ฟาวครับตรงนี้ฟาว ถอยออกไปครับ เหลือนาที เหลือหนึ่งนาที ยังมีเวลาครับยังมีเวลาสำหรับทั้งคู่ เรามาดูสีเขียวว่า นะครับจะแก้เกมได้ไหมครับหนึ่งนาทีไม่ถึงนาทีแล้วครับตอนนี้จะทำอะไรรีบทำนะครับมีสูตรอะไรรีบใส่มาให้หมดเลย ตอนนี้เวลาก็บีบ บีบเวลาบีบหัวใจด้วยนะครับ สำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมเวลาเหลือไม่มากแล้วเดี๋ยวจะมาเกิดมีการ power play หรือเปล่าครับเวลาที่เหลืออยู่นะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีอ้าวสีเหลืองครับสีเหลืองได้บอลอยู่ที่นี่สีเหลืองได้บอลผ่านสองผ่านสองมีตัวเลือกเล่นโอ้โหลูกนี้ออกไปสีเขียวได้บอลอ่าสีเขียวได้บอลเหลือเวลาไม่มากโอ้โหอะไรมันลูกนี้ออกไปครับตรงนี้ เวลาเหลือไม่เยอะนะครับ เหลือสิบเก้าวิ สิบเก้าวิยังพอได้ครับหน้าประตูเลยวัดดวงเช็ดลูกนี้ครับโอ้โหวัดระยะได้พอดีไปครับสีเขียวโอกาสสุดท้ายหรือเปล่าสวยโอ้โห ออกมา super save ผู้รักษาประตูเห็นช่องแล้วครับเมื่อกี้นี้เอาแล้วเหลือเวลาเหลืออีก เอาแล้วหมด หมดอ่าเดี๋ยวให้ ไปก่อนเอ้า โอ้ลูกนี้ครับบีบหัวใจกันนะครับเฉือนชนะไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับนักกีฬามาจับมือครับ มาสัมภาษณ์สัมผัสน้ำสัมผัสมือ นักกีฬา กลับขึ้นชั้นเรียนเลยนะครับเก็บขวดน้ำภาชนะอะไรไปด้วยนะครับนักเรียน
ครับสำหรับฟุตซอลมัธยม ได้จบลงแล้วนะครับ ผู้ชนะก็จะไปชิงชนะเลิศกันนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะแจ้งกันต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันอีก ต่อเนื่องไปครับจนถึงวันศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับทำให้ไลฟ์หลุดไปในช่วงหนึ่งนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ